สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Shines in Nature Channel ของเรานะคะ จะพาท่านมาชม colocasia black magic กันนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูการดูแล black magic แบบง่ายๆนะคะ ปกติเราจะปลูกลงกระถางไว้นะคะ black magic เป็นบอนที่ชอบน้ำนะคะ ชอบแดดแรงๆนะคะ ทีนี้เราก็ลองมาหาวิธีว่าเราจะทำยังไง วิธีของเราก็คือนะคะนำกระถาง black magic ปกตินะคะ ลงไปแช่ในน้ำเลยนะคะ ในกระถางที่เตรียมไว้นะคะ จากเดิมนะคะที่ปลูกลงกระถางไว้นะคะ ต้นจะเก่งๆนะคะ ดูไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยอวบนะคะ แต่พอเราเอาลงกระถางที่มีน้ำนะคะ แช่ลงไปนะคะ ต้นจะอวบนะคะ แข็งแรงนะคะ โรยปุ๋ยลงไปด้วยนะคะ พอเข้าได้อยู่ในน้ำนะคะ ได้ตากแดดแรงๆนะคะ ใบก็จะดำใบใหญ่เลยนะคะ เราแช่น้ำลงไปทั้งกระถางอย่างนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราอยากจะปลูกในกระถางดินสวยๆนะคะ เราก็ยกออกมาปลูกได้เลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลยค่ะ อันนี้ก็นำกระถางปกติลงมาแช่น้ำนะคะ ต้นนี้จะเป็นแบบปลูกลงกระถางนะคะ ลงดินนะคะ ที่ก้นกระถางถาดรองนะคะ จะต้องมีน้ำใส่ไว้ให้เขาเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าบอนชนิดนี้เขาจะชอบน้ำนะคะ แล้วอย่าลืมโรยทรายอเบตกันยุงด้วยนะคะ ที่ถาดรองกระถางนะคะ เพราะว่ามีน้ำนะคะ colocasia black magic เขาจะเป็นบอนมนต์ดำนะคะ เขามีเสน่ห์นะคะ ตอนที่เขาสะท้อนแสงแดดหรือว่าหลังฝนตกนี่เขาก็จะมีเงาเงานะคะ ดำๆนะคะ น่าปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ สวยทีเดียวเชียวล่ะค่ะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ